วันนี้มาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟอีกแล้วครับ สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอม จะมาอัปเดตหรือว่าข่าวสารดีๆนะครับ ทาง จี เอ็ม นะครับ จะแจกของยกเซิร์ฟอีกแล้วนะครับผมโอ้โห วันนี้มาสอนอีกแล้วนะครับ ก็มันเป็นอะไรใช่ไหมของยกเซิร์ฟนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ basic basic เลยนะครับ ก็เป็นตั๋วสุ่มปืน แล้วก็ตั๋วสุ่ม diamond นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูรูปดีกว่าจะได้ชัดเจนนะครับอ่าเดี๋ยวพี่บอมให้ดูแบบตรงในเว็บเลยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคนนะฮะ ยอดคนดูพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับผมวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็ทุกคนน่าจะมาพร้อมกันแน่นอนนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก เนาะก็ อ่าเสาร์อาทิตย์หน้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูวันที่แป๊บหนึ่งครับอืมเสาร์เสาร์หน้าเสาร์ในนู่นนะครับอ่ะนี่ครับ หนึ่งแสน คนดูพร้อมกันรับไปเลยอย่างละใบนะฮะ แล้วก็ท่าทางจุนจ้านนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ รับไปเลย แล้วก็นี่ครับชุดแรครับผมนะฮะ ก็ชุด มิสเตอร์ดิสนะฮะ ถาวรนะครับ รับเลยนะครับ ทุกคนได้แน่นอนยกเซิร์ฟนะครับ ของทั้งหมดนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ สองแสนห้าหมื่น คนดูรับเลย skin ปืน เอ พี ไฟว์ นะครับ ตัวนี้นี่ลั่นสองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะรับชมได้ทาง Garena Free Fire Thailand นะครับ ก็นี่เลยนะฮะ ก็รับชมครบ คนดู สามแสน ไปเลยนะครับ ยังไงก็มาช่วยกันดูนะครับ รับทุกคนแน่นอนนะครับ ก็เหมือนเป็นโค้ดนะ อันนี้นะครับ แต่ก็ได้ฟรีไปเลยนะครับ แบบยกเซตไปเลยทั้ง สี่ อย่างนี้นะครับ ก็รับกันไปฟรีๆเลยนะครับ ก็แบบว่า นี่แหละไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ ก็คือของฟรีเลยนะครับ ทุกคนก็ช่วยกันหน่อยนะฮะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่า รับฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะฮะ ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อย่างเช่น หาสมบัติจิ้งจอกนะฮะ ก็ วันนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ บางคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ ก็อยู่ในแผนที่ทะเลทรายนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ทุกคนก็สังเกตดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็จะสังเกตตรงน้ำนะครับ นี่นะครับ ตรงที่แท่นนะครับผมนะดูนี่ครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ตรงแท่นแล้วก็ เอาเอาเป็นว่าดูตรงน้ำวงกลมนี้นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นิดนึงจึ๊ก แล้วก็หาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้า ไอ ที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
สองความเร็ว reload หนึ่งมันดีอยู่แล้วนะครับผมว่ามันดีอยู่แล้วนะอ่ะผมลองสุ่มให้ทุกคนดูสัก นิดหนึ่งแล้วกันอ้าวมาเลยเหรอ อู้ตกใจ โอ้นึกว่ากล่องแรกมานี่ผม ผมจะดวงดีเกินไปแล้วนะครับโอ้กล่องทองเลยนะ ตกใจเลยนะครับทุกคน โอเค กล่องทองมาอีกผมก็เฮอ่ะทุกคน ทุกคนแต่วันเดียวนะครับ อู้ถาวร นี่ไงลูกซอง มาแล้วถาวรเถอะ โอ้โหนะครับ มาให้ลุ้นอยู่พอสมควรนะครับก็ไม่ได้ถาวรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ถือว่าสวยนะ skin นะครับเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะ skin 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 นี่ครับโอ้เป็นสีทองเลยนะครับก็ ถามว่าดีมันก็ดีแหละนะครับอันนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะ แต่ถ้าใครอยากแบบใช้ก็ลองดูแล้วกันอ่ะผมลองใช้ดูนะครับผมได้มาสี่วันนะฮะ ตามนี้นะครับอืม ถือว่า จัดจ้านในย่านนี้นะครับแล้วก็สวยดีนะครับเนาะแล้วก็อ่ามีอะไรร้านค้าและมีอะไรเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับก็เป็นชุดใหม่เนาะเออ นี่ ท่าทางท่าทางนี้ไม่ใช่ท่าทางนี้ไม่ใช่ท่าทางนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ้าวท่าทางมาใหม่คือมาวันเดียวเหรอครับผมไม่แน่ใจนะ อ่านี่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  นี่ครับ ก็มาอยู่ในตู้ให้เราไปซื้อนะ ก็ถือว่าคุ้มพอสมควรอยู่เหมือนกันนะก็แต่ละท่าละท่าเนาะเออนะครับสวยดีนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าอยากได้ท่าไหนก็ จัดดูนะครับอืมในชุดแฟชั่นแฟชั่นนะครับในแต่ละอย่างนะ ลองดูแล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่าที่จริงก็อยากได้นะชุดนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะผมก็สุ่มไปแล้วนะครับทุกคนแต่ผมไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะเนี่ยดูดิได้บอร์ดมาแล้วก็โหเหลือกระเป๋าเหลือไอวอลถ้าผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งผมว่า ผมน่าจะได้กระเป๋าทุกคนเชื่อไหมอ่ะผมสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยดูดิทุกคนมันล็อกอ่ะเออได้กระเป๋ามานะครับอืมนั่นแหละครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นไอวอลนะครับ ครั้งต่อไปน่าจะเป็นไอวอลซึ่งผมไม่อยากได้นะครับไอวอลผมอยากได้ชุดนะครับ ที่ผมคิดว่าผมจะได้ไอวอลนะครับนะถึงอีก สองพัน เพชรอ่ะคิดดูนะครับอืม ก็กิจกรรมก็ยังไม่หมดนะทุกคนก็รอกันดูกันนะครับว่า อ่าจะได้อะไรนะครับผมก็น่าจะดูก่อนนะครับว่าจะเอาหรือเปล่าแต่ชุดมันสวยจริงนะชุดนี้นะครับแรจริงนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ กิจกรรมหมดวันที่สิบแปดนู่นนะครับก็อีก อีกสองวันหรือเปล่าวันนี้วันที่สิบหก สิบเจ็ดดิเออนะครับอีกสองวันนะครับโอเคตามนี้ละกันนะครับ ละลายเพชรเล่นนะฮะก็สำหรับกิจกรรมฟรีวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็หวังว่าจะได้ฟรีๆกันทุกคนนะครับก็ดูให้ครบเนาะ สำหรับโค้ดเดี๋ยวจะมาแจกอีกนะครับก็รอกันนิดหนึ่งนะครับผมก็น่าจะตอนเย็นนู่นนะวันนี้พี่บอม stream อยู่ใน Facebook ตอนเช้านะครับก็วันนี้ไม่มีแข่งละนะฮะก็ประกาศรับสมัครแข่งก็วันนี้อีกนะครับก็มีอีกนะครับแข่งนะฮะก็สามารถมาสมัครแข่งได้นะครับสำหรับใครที่ชิงวันนี้ก็ขอให้คนสู้ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับผม